ต้มน้ำเดือดให้เดือดก่อนนะครับ พอเดือดเสร็จแล้วก็ใส่เกลือนะครับ
ท่าอะไรแบบนี้ ซอสอะไร ซอสเบล อืม
เกลือนิดหนึ่งนะฮะ
อ่ะเอาสปาเกตตีกำหนึ่ง
มันจะเหมือนไม้มากเลยเทลงนะฮะ เออเทลงนะ ไม่ต้องเยอะมากนะครับกำหนึ่งพอนะฮะ
เอาเท่าที่จะกินแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมันละลาย
เอาเท่าที่จะที่ตัวเองจะกินนะฮะ ไม่งั้นจะไม่หมดเหมือนผมนะฮะ แล้วก็เอาน้ำมาราดนิดหนึ่งนะครับ
อืมไม่ต้องราดเดี๋ยวมันละลายเอง
มือไม่อะไร มือเหนียวอ่ะมือลื่น
โอ้ไม่เนี่ย
นี่นะฮะ
ใส่เลย
ใส่น้ำมันอีกนะครับ ก็ใส่พริกใส่อะไรนะหอม
เทียม
กระเทียมกระเทียม
อ่ะใส่ซอสโชยุ
ใส่ซอสโชยุมีฮาลานะครับ ต้องมีฮาลานะครับ
ผัดเลย อืมอย่าไปขูด
ถ้าใครเป็นเป็นศิษย์สลามต้องซื้อฮาลานะครับตามจะเป็นอย่างนี้ครับ
เป็นไง
นี่ครับมันจะเป็นอย่างนี้ครับเนี่ย นี่เห็นไหมครับสีดำๆนะครับ
ชี้สิชี้ตรงขวดอ่ะ
นี่นะครับตรงนี้ อ่า
แล้วก็ผัดไปเรื่อยๆ
นี่ครับตอนนี้เราก็จะทำการใส่โอ้ย
เอากับตะเกียบเอากับส้อมก็ได้ลูก
มือจะพองไหมเนี่ย
ใส่เข้าไป
นะครับใส่เข้าไป ใส่เข้าไปให้เต็มเลยนะครับ
ไม่ต้องหมดหรอกไม่ไม่น่าจะ อืมผัด
นะฮะ กลิ่นหอมมาก เดี๋ยวครับ นะครับ ผมไม่กินนะครับ เพราะมันเผ็ดนะครับผมทำเผ็ดเกินไป นะครับ อันนี้ไม่ใช่น้ำตาไหลนะครับไปอาบน้ำมานะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการทำใหม่แล้วฮะ ท่านผู้ชมยังไม่ได้ดูใช่ไหม น่าจะดูแล้วนะ ถ้าจำไม่ได้ก็ย้อนกลับไปดูนะครับ เออนะฮะ แล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวผมไปไปทำใหม่ครับ นี่ครับเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ใหม่ สปาเกตตี้ซอสแดงครับ ทำใหม่ เพราะอันนั้นเผ็ด
ให้มันอยู่ข้างเดียว
ไม่น่าใส่พริกเลย ก็ต้องมาเต้นซิมมากมากเลย สู้ไม่สู้ หกเต็มเลย
อืม อืมล่ะ
มันไม่รู้ไหมว่าอะไร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ คลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ ช่อง Andaliflive มันจะเด้งมาก่อนเลย
เต็มปากเกินไปเปล่าลูก
ขอบคุณครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
อร่อย อืม
บ๊ายบาย
จะเคี้ยวไม่ได้แล้วนะเต็ม อืม อืม